เข้าไปในสนามเด็กเล่นกันนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเราไปซื้อบัตรมาแล้วนั่นเองนะบอกเลยว่าบัตรของเราเนี่ย ไปเล่นได้แน่นอนเราจะไปเล่นสวนสนุกกันเย้เล่นสวนสนุกเล่นสวนสนุก ว้าวเจอแล้วเย้ ไปที่สวนสนุกกัน เย้ ว้าวใกล้ ตอนนี้ใกล้ถึงสนามเด็กเล่นแล้ว ว้าวสนามเด็กเล่นเย้ เฮ้ย ใครมัน สลับป้ายอ่ะ เฮ้ยคนขับไม่ใช่คันนั้นค่ะคนขับไม่ใช่ฝั่งนั้นค่ะ อ้าว ไปแล้ว โอ้โหชน เฮ้ยเพื่อนโดนลากอ้าวเพื่อนโดนลากไปแล้วอ้าว สวัสดี ยินดีต้อนรับฉันต้องการความช่วยเหลือของคุณ พอดีฉันเผลอทำ บล็อกสี่เหลี่ยมหายไปน่ะ พวกเธอช่วยมาหาฉัน พวกเธอช่วยหาให้ฉันหน่อยได้ไหม ขอให้โชคดี ทำไมเขาต้องบอกขอให้โชคดีด้วยอ่ะ นี่กันโหได้ดูเพื่อนดิไม่เห็นน่ากลัวเลยเพื่อนดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลย อันนี้นะคะเราต้องหาบล็อกทั้งหมด24อันนั่นเอง ยังไม่เจออะไรเลย ไม่เห็นเจอกล่องบล็อกอะไรเลยเพื่อนคงเก็บไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เอาเพื่อน เป็นกล่อง วิเจอแล้วบล็อกสีเขียว วิเจออีกอันนึงแล้วบล็อกสีเหลือง นี่เจออีกอันนึงแล้วค่ะ อยากได้บ้างอ่ะ มองไม่เห็นอุ้ยนี่ไง ไม่เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอุ้ย มีคนถูกพบเหรอคืออะไรก่อนแต่ก็ได้ยินเสียงตรงเนี้ย เราได้เสียงตรงเนี้ย คืออะไรอ่ะ ยังไม่เห็นเจอบล็อกสี่เหลี่ยมไม่เจอเลยเหรอ โอ้โห ไอตัวฟ้ามันค่ะ อุ้ย ตะกี้เพื่อนเราโดนกินไปแล้ว โอ้โห ขอกอดหน่อยนะ ไม่ น่ากลัวจังเลยอะไอตัวฟ้าๆตะกี้ ไม่รู้ระวังกล่องก่อน โอ้ยโอ้ย ตอนนี้เราอยู่ในห้อง อันนี้น่าจะเป็นห้องควบคุมนั่นเองนะคะ แต่นี่คือไม่มีอะไรเลย น่าจะไม่มี เฮ้ยสวัสดี มันมีรางรถไฟด้วยอ่ะ แสดงว่าเขาให้แสดงว่าเราขึ้นไปได้หรือเปล่า ว้าย มาอีกแล้ว ช่วยด้วย เพื่อนระวังมันมาแล้ว มันขึ้นไม่ได้แล้วสิเฮ้ยเหมือนเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้หรือเปล่า มันขึ้นไม่ได้มันกาก ว้ายมันขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้อุ้ยตู้อุ้ยแอบตู้ได้โห มันคงไปแล้วอ่ะ โอ้โหตายอีกแล้ว โอเคซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ กล่องกระดาษมา บล็อกนี่แหละนี่12อันเนี่ยตอนนี้เหลืออีก2อันเองซึ่งตอนเนี้ย มันได้ปรากฏออกมาแล้วเป็นเงาให้เพื่อนเห็นแล้วแล้วก็จะเสียสละให้เพื่อนไปเอามานั่นเองเพราะเราไม่อยากตายนั่นเองนะคะ <laughs> เราไม่อยากตายนั่นเองเราให้เพื่อนไปเอาเอง ตัวมาแล้ว มีใครให้เจ้าบูกอดบ้างไหม อู้เจอแล้วขอกอดหน่อยสิ อ้าวมองไม่เห็น มันตาเซ่อไงวะเนี่ย อ๋อแล้วอีก2บอกไปไหนเนี่ย เพื่อนไม่ไปเอามาหรอ โอ้ยฉันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวถ้าเขาไปเอาเองละกัน โอเคไปเอาเลยฉันขอแอบตรงนี้แหละ อุ้ยมี22อันแล้วอีกอันเดียว อีกอันเดียวไหนเนี่ย อ๋อยังอยู่นู่นไง เพื่อต้องไปเอามาให้ได้นะ โอเคมีคนหยิบไปแล้วเลย อุ้ยอันนี้มันซื้อกล่องได้ด้วย แต่มันต้องใช้สัก100แต่เรามีแค่20 บาท20 บาทซื้ออะไรได้บ้าง อะไรวะไม่ได้เสียง มันไงอ้าวมีคนโดนกินแล้ว มีคนให้เช่ากอดด้วย เอาเพื่อนถือกล่องไปไหนเพื่อน ถือกล่องไปไหนก่อน ขอบคุณนะ ผมว่าคงไม่มีใครโดนเจ้าบัวทำร้ายนะโหไม่มีจริงๆเลยค่ะ เล่นสนุกเล่นอะไรกันอยู่นะ ขอเล่นด้วยสิ ไอ้เขียวเหรอ พักผ่อนกันบ้างนะเดี๋ยว พรุ่งนี้ต้องจำเป็นอีกโอ้โห มีคนตายตั้ง กี่คนวะ8คนหรือเปล่าตะเกียบไม่ ได้จำ ฉันอยากออกจากที่นี่ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว โหมีกล้องด้วยอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนเจ้ากรีนตื่นแล้ว มีไอ้กรีนด้วยเหรอ เขาคิดว่าเขารู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ ไม่ต้องกังวลอะไรเขาแม้ว่าเขาตาบอด เขาจะจับคุณได้อย่างไรหากเขามองไม่เห็นคุณน่ะ มองไม่เห็นแต่ว่าหูดีหรือเปล่าเหอะ อุ๊ยอาหารหมา เขาจะเอาอะไรเขาจะเอาอาหารหมาให้เรากินทำไมอ่ะ อันนี้อาหารหมาน่าจะรสผักนะอุ๊ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงเหมือนมีคนบีบแตรเลยอ่ะ ไปดีกว่า อุ๊ยอาหารหมารสสตรอเบอรี่หรือเปล่า ไอ้น้ำเงินมันเห็นฉันแล้ว อุ๊ยเราไปทางสีรุ้งสวยว่ะ อุ้ย ว้ายไอ้เขียวไอ้เขียวโอ้โห ช่วยด้วย ทั้งไอ้เขียวทั้งไอ้น้ำเงินเลย ไม่รู้มันว้าย ช่วยด้วย โอ้ไอ้เขียวลำไอ้เขียวลำไทเก๊กปะเนี่ย ช่วยด้วยเป็นมันเล้าหมูปะเนี่ยแอบก่อน โอ้ย หวังว่ามันคงไม่เห็นเรานะ สวยจริงๆเลยนี่ฉันอุตส่าห์ซื้อบัตร VIP เลยนะเนี่ย ที่ฉันจะไปเล่นสนามเด็กเล่น VIP แต่ฉันจะมาเจออะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาอาหารหมาไปวางก่อน ว้ายมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยขอกอดหน่อยสิไม่เอาไม่เอาฉันไม่กอดฉันไม่กอดกับแกหรอก ไม่ใช่ด้วย แล้วเราต้องค่อยๆกระดึบกระดึบ ว้าย มีใครให้กอดบ้างไหมเอ่ยพวกกล่องพวกนี้สวยดีแฮะ แต่มันกินไม่ได้หรอก กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน เฮ้ยมาอีกแล้ว เหมือนได้กลิ่นโคลนแถวนี้ ไม่กลิ่นคนทั้งนั้นแหละ ใส่ก่อนเลยแล้วก็ไอ้นี่ มาอีกแล้วว้ายโอ้โหโอ้โห โอ้โหมันดูมันปีนมันปีน อุ้ยตะกี้เห็นคนนี่หว่า อยากกอดจังเลยไปไหนแล้วนะ ตะกี้ใจหายเลยอะนุ้มันเห็นเรา วิ่งเจอแล้ว อีกอันนึง อีกอันนึงไปไหน ไม่รู้เอามาแค่อันเดียวก่อนเดี๋ยวตาย เฮ้ยอันนึงแล้ว ใส่สิ ใส่ว้ายอยู่จะเห็นมงกุฎแบบนี้รู้เลย พวกเขาไปไหนกันหมดนะ เอาเขาหนีเขาอย่างแกแล้วสิ ชเวฟอุ้ย ตะกี้เห็นไอ้เขียวลำไทเก๊กตรงเนี้ย ชื่อว้ายนั่นไงนั่นไง ว้ายโหทั้งเขียวทั้งน้ำเงินเลย ช่วยด้วย มันไปไหนแล้ววะเอ้ยช่วยด้วยติดกล้วย โอ้โหโอ้โห ช่วยด้วยอีกอันนึงไปไหนก่อน อีกอันนึงอุ้ยอีกอันนึงอยู่นู้น ห้องนี้แน่นอนเฮ้ยห้องนี้ เจอแล้ว ใส่ไอ้เขียวก็มาใส่แล้วโอ้ โห เย่อาหารหมาครบแล้วเฮ้อ มือสีส้มเหรอ อย่าบอกนะไอ้ส้มมาอีกตัวนึงนะ นั่นเป็นเซอร์ไพรส์มากเจ้าส้มออกจากถ้ำเขาแล้ว สงสัยเขาคงได้กลิ่นอาหาร จมูกดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ สุดเลยอ่ะ ฉันยังไม่อยากตายนะ เพื่อนๆทำไงดีอ่ะ เราว่าเราควรนอนก่อน โอเค Good night นะเด็กๆ ทำไมช่องระบายอากาศน้ำเริ่มรั่วแล้วนะ
ทำไมไม่ติดอ่ะ
14 อันเนี่ย ไม่น่าจะเยอะอะไรขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เนี่ยเราได้ฟิวส์มา10อันแล้วเนี่ยว้ายอะไรอะอะไรอะอะไรอะ เป็นอะไรอะขอลองเปิดดูดิ อะไรอะ ว้าย ไอ้ส้ม ผ่านมา อุ้ยมีคนตาย อุ้ยได้เสียง เฮ้ย เฮ้ยเจอฟิวส์แล้ว เฮ้ยเจอฟิวส์ ว้าย โอ้โห โอ้โห ไม่เห็นได้ไงวะ เพื่อนไปไหนหมดแล้วอะ เติมฟิวส์ก่อน โอ้ไอเขียวอยู่ข้างหน้า ดูเขียวมันรำดิ ต้องรำให้เก๊กสักหน่อย แล้วก็เดินไปอย่างช้าๆ เฮ้ยไอ้ส้มมาอีกแล้ว อุ้ย ตะกี้ไอ้ส้มมันเพิ่ง ตะกี้ไอ้ส้มมันวิ่งผ่านมา เนี่ยที่เราซื้ออะไรได้บ้าง เฮ้ยเราซื้อได้แล้วนี่หว่า ซื้อเลยจ่ายตังค์ เฮ้ย เราได้กล่องแล้วไปไหนอ่ะอุ้ยนั่นไง นั่นไง โอเค ได้แล้วได้แล้ว โอเคสำเร็จ สุดยอดเลย เราสามารถเปิดไฟได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว ไฟดับ หุ้ย ว่าแล้ว ถ้าตายหมดเลยเหลือแค่เราคนเดียวโอ้โหเราจะเอาตัวรอดยังไงอะ นี่เหลือแค่ฉันคนเดียวเนี่ยนะ ไม่ตลกเลยนะ ดูเหมือนว่าคุณจะต้องเปิดไฟอีกครั้ง แต่ไม่ต้องห่วงฉันค้นหาวิธีการเปิดไฟสำรองอยู่ นี้ เอาไฟฉายนั้นไปสิ ยังดีนะที่มีบริการไฟฉายด้วย โอ้ ต้องหาแบตเตอรี่9อัน โอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเจออีกอันนึง แอบมา6อันหรือเปล่า โอ้ยมา5อันมันมีทั้งไอ้เขียวทั้งไอ้ ส้ม เอาหายไปไหนแล้ว ว้าย ช่วยด้วย รีบ เป็นไงซ่อน2ชั้นไปเลย อุ้ย มันไปไหนแล้วเนาะ มันไป ว้าย เอะก่อน เย้อาหารของส้มอยู่ไหน โอ้ย ตอนนี้เราเก็บมาได้ น่าจะ7ชิ้นแล้วนี่นะเหลือแค่2อันเท่านั้น ตรงนี้ไม่มี แต่ปราสาทนี่ล่ะ โอเคตอนนี้เรามีทั้งหมด เราเก็บไปแล้ว2อันแล้วเรามีอีก3อันก็เป็น5อันแล้ว ตอนนี้นะคะเป็นทั้งหมดแล้วก็5 6อันแล้วนั่นเอง เหลือแค่3อันเท่าสิ่งเขียว ว้าว ไอ้ส้ม ไปแล้ว ชุบว้าวโอ้โห ไม่เห็นได้ไงวะ อุ้ยเอ้า อ๋อทางลงถูกทางลงถูกละ อุ้ยเจอแล้ว เฮีย ตอนนี้เราได้มา7อันแล้วเหลือแค่2อัน เราก็จะออกจากที่นี่ได้แล้วหรือเปล่าไม่รู้ ขอให้มันจบเถอะนะไม่อยากอยู่กับไอ้พวกนี้แล้ว ว้ายไอ้ม่วง เย้ เหยียบน้ำมาสิเหยียบน้ำเหยียบน้ำสิเฮ้ยเหยียบแล้วว้ายไอ้ส้มก็มาโอ้โห หวังว่าไอ้ส้มจะไม่เห็นนะ ดูดิ ไอ้ม่วงไอ้ม่วง โหกำลังเดินเข้าห้องนี้พอดีเลย นั่นไง พิกัดมันอยู่ตรงนู้น จังหวะนี้แหละ เรา อ๋อไม่ใช่เหรอว้ายไอ้ม่วงไอ้ม่วงอย่า เอ้ยเข้ามาสิฉันไม่เข้ามาหรอก เฮ้ย เฮ้ย รอให้มันไปก่อนดีกว่าเรากลัวตายอ่ะ เอ้ยจะไปไหนอ่ะเหยียบน้ำสิเหยียบน้ำ ไม่เหยียบน้ำหรอกฉันรู้ว่าแกจะดึงขาฉันไปใช่ไหมล่ะ ได้ไหมเย้ โอ้โห ยากจัง ยากมากบอกเลยแบบเนี้ย แล้วเราเล่นคนเดียวได้ไง โอ้ย ไฟกลับมาใช้งานได้แล้ว ฉันจะให้คุณ ไปนะ goodbye แต่คุณต้อง อะไรวะงานปาร์ตี้เหรออุ๊ย อย่างแรกเราต้องหยิบการ์ดก่อน โอเคแล้วก็ หมวก ต้องใส่หมวกด้วยนะ อ๋อ แล้วได้ไอ้เขียวมา ไอ้เขียวน่ารักนะ เพราะอยากได้เจ้าบูกับเจ้าส้มมากกว่า คุณหยิบเค้กไป แล้วก็ออกจากทางออกได้เลยนะ ได้เค้กฟรีด้วย เย้ได้ออกแล้ว ไอ้เจ้าบู เพื่อนสายลุง เฮ้ยลูกโป่ง ว้า เอ้ยลูกโป่งลูกโป่ง อ้าวลูกโป่ง เฮ้ยไม่มีใครเล่นกับน้องเลย อุ้ยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า หยิบเค้กแล้วก็ไปแล้ว ไหนอะหยิบไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ ไม่ ประตูเปิดสิเออโอเค แล้วไปไหนต่อ โอ้ไปข้างบน โอ้ยนี่มาให้นี่ให้นี่ให้นี่ลงมา ลงมาเร็ว ลงมาสิฉันจะไป เอ้าขึ้นไงอะ ขึ้นไม่ได้โอเค ว้ายอุ้ยไปแล้วไปแล้ว ช่วยด้วยทางไหนทางนี้โอเค มาอยู่แล้วที่เนี่ยมันนรกเกินไป ว้าย เอ้า อย่าเหยียบลูกโป่งนะเฮ้ยมันเหยียบได้เพื่อนไม่เพื่อนจะเหยียบทำไมมันมาแล้วเพื่อนเห็นไหม กล่องก็ไม่มี เพื่อนทำอะไรของเพื่อนเนี่ยไปแล้วประตูเปิดสิเค้กอะเค้กเค้กหยิบ ประตูเปิดสิ เปิด ทำไมมาแล้วประตูเปิดแล้ว เฮ้ยไปชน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  ไปแล้ว ช่วยด้วย ไม่ใช่ ไม่ เราค่อยๆตรงนี้ อย่าตก ไม่ตก แอบ ไม่ เฮ้ย ไปเลยทางออกทางออกฉันจะออกได้แล้ว แอบ รอดแล้วหนีแล้วจ้า ไอ้นี่มันมาแล้ว ไม่มีใครเล่นกับน้อนเลยไปดีกว่า เรารอดแล้วเย้ เจ้านั่นมันหนีออกไปได้อย่างนั้นหรือ ทำไมมาแนว อุ้ยตัวอะไรอ่ะเหมือนกิ้งก่าเลย ครั้งหน้าฉันไม่พลาดแน่ อย่าบอกนะไอคนเนี้ยคือคนที่แบบ สั่งเราตั้งแต่ต้นจนจบอ่ะ โอ้ Rainbow Friends เนี่ยมันมีอยู่2 chapter เลยคือเรามาเล่น chapter 1นั่นเองนะคะ บอกเลยว่า chapter 2เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาทำไปคลิปหน้าละกันนั่นเองนะก็คลิปนี้เนี่ยก็ได้จบลงเท่านี้นั่นเองนะคะซึ่ง มันยากมากๆสำหรับแบบนี้นะสำหรับเราไงมันยากนั่นเองนะ ซึ่งบอกแล้วถ้าแบบเราไม่ชอบตัวไหนมากสุดเราไม่ชอบตัวสีเขียวมากที่สุดเลยเพราะว่า ถึงแม้เราจะแอบอยู่ในตู้อยู่ในกล่องเนี่ยมันก็จับเราได้นั่นเองนะแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยเราแอบอยู่ในกล่องเรารอดหมดนั่นเองนะคะทุกคน โอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย